ไอ้เหี้ยเอ้ยเขาออฟหนีกูเลยอะไอ้เหี้ย
ไปน้ำปลอบใจเขาหน่อยดิน้ำปลอบใจเขาหน่อยดิปลอบใจหน่อย
ครับสู้ๆครับ
คืออะไร มึงไม่ต้องหยิบตัวมาจ้าไม้น้ำตัวมันแรงเอฟ
อะไรครับผู้เล่นครับอ๋อ
งั้นกูเล่นบ้างแรง F เนี่ย
ใครเล่นเมดก่อนใครเล่นเมด
กูไม่เอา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 พูริฟาย
เออเนี่ยนะ แรง double S อ่ะเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวกูเล่น F นะเว้ยแล้วมึงก็เล่น F เป็น F สองตัวไงเปล่าไอ้น้ำเอาเปล่า
อ๋อ
จากกดที่
เดี๋ยว
เนี่ยเอาเปล่าคอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์เนี่ยเร็วๆมามาเดี๋ยวกูเล่นตัว F เดี๋ยวมึงก็เล่น F เหมือนกัน
อย่า อย่า
มามา double F
โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงรออะไร
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยไม่ได้ขอโทษโทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้ตะกี้กูกดไม่ติดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตะกี้กูกดไม่ติด
ไอ้น้ำ ไอ้น้ำมึงเอาสกัดมาดิทีมต้องการแทง
แล้วเรียบร้อย
ไอ้น้ำเอาสกัดมาดิทีมต้องการแทง
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้
สกัดสกัดทีมไม่มีแทงเลยสกัดมา
เรื่องแข่งได้ปะ
เฮียตัวเฮียอะไรดีวะไอ้สัตว์คิดหนักเลยควยเฮียเอาสกัดเออสกัดอย่างเดิมดีแล้ว เดี๋ยวนะ
กูอยากเสียแต้ม
พ่อมึงไอ้เหี้ยแครี่สามไอ้เหี้ย
โอ้ขี้ด่ากูอีกไอ้สัตว์เอาแรง F ก็ได้มาดิ
ถ้าเรามาแล้วเราไปโอ้ไอ้ไอ้แน็กไอ้โง่
เอาว่ากูเลย
<laughs>
ว่ากูเลย
ว่าพอทำไมโอ้แพ้แล้วว่าแพ้แล้ว
เลนกลางกูบันเทิงแน่
ไอ้เหี้ย
ฮีโร่แรง F กับทีมสุดตึง
ไม่ต้องเขาออฟนี่กูเลยไอ้เหี้ย
ให้กูไปเลยนะให้กูไปเลยนะ
ไปไปเลนกลางไปเลนกลาง
เย็นไปน่วง
กูกูกูมาลองดูอันแรง S S S บวก
เอามันไม่ลง
เดชาอย่าเคลียร์คลิปลึก้มากนะ
โอ damage bug ไอ้เหี้ย
damage bug
ไอ้แน่เกิดอะไรขึ้นวะผู้หลุมมึงกับแฟนเป็นไร
เฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่า
เป็นคนไปหาหมอก็ขอยาแก้คนซะ
สกิลหนึ่งด้วยสวยดิยิงสวยดิ
เรียบร้อยฮะ เอเลี่ยน
ไอ้เหี้ยเออไม่ทราบว่าคนไข้เป็นอะไรมาเหรอครับเป็นคนครับโอเคครับเอายาแก้คนไปวันซาน
ชายคนนี้ถูกรักษา
ดีนะเรียวมามันตัวต้นเกมไอ้สัตว์
เราได้สีทางว่า
late กูขี้ carry สอง late เกมก็พอจะไหวอยู่นะทีมลิโป้มันเป็นตัวต้นเกมด้วย
ฟิกฟิกละไม่รอเลยละฟิกละฟิกหนีละ
มึงกิ้งมึงกิ้งแบบกิ้งข้างนะแล้วก็กิ้งหลัง
มีคนสงสัยว่าทำไมผมไม่เอา skin สีม่วงมาเพราะ skin นี้มันเท่กว่า
ห้ามกิ้งตรงเด็ดขาด
สไลน่า
เดี๋ยวรับกลางให้เดี๋ยวรับกลางให้อยู่บนเลย
ที่หาย
เรียกว่าเหรอ
ไอ้ไบค์กูลืมว่ากูห้ามเปิดแมปกูไม่ใช่โรมนี่หว่า
โอ้โห กล้าเนอะ
จะกลายเป็น carry ใช่ไหม
สวย
ใช่ แฮร์รี่เจเลนเนต
เห็นคนมันหน้าแล้วหงุดหงิด
เบิร์ดบัต ถึงเมียไอ้สัตว์
ปัดหนึ่งไป ถอยไปก่อน
คน
ชิบหายแล้ว
เฉย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย ระวังระวังพี่เลยนะพี่ผมผมกันหลังให้พี่อยู่
โอเค
มัดหนึ่งอู้ไม่ได้ถอยก่อนถอยถอยไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ถอยครับ
ถอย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 ทีมเราไม่มี damage เวทถอยก่อนถอยก่อน ไอไอแน็กตีตีมังกรเราหน่อยดิไปไปไปเคลียร์
มาแล้วพี่ผมใกล้ตายแล้ว
creep เลนล่างแล้วไปสู้มังกรเราหน่อย
น้องพอเลยน้องมึงตีคนเดียวได้ปะล่ะน้องตีเลยมันอยู่บนหมดเลยพี่
มึงเล่นเรียวมังกรซอไหมวะ
ตีทันตีทันเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปเสริมด้วย
เดียวมันก็
โอเคโอเค
ก่อนว่าจะหลังนั่นแหละ
โอเคโอเค
เอ้ยน้ำไอ้น้ำกูว่าตีไม่ได้ว่ะทีมมันลงหมดเลยอะไรแก
ผมคิดไม่ถึง วางกันแหละลงมาเยอะจัดเลย
เฮ้ยกูได้นะ
ได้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 
เอ้ยได้ได้ได้คิวเรน
เสีย
มาหลัก
เออคิวเรนเสียตีแล้ว
ติดกูแล้ว
เออ
ผลักแล้วผลักแล้วผลักแล้ว
สวย
ถอยถอยเอ้ยเอ้ยไอ้แน็ก
อาจ้า
รับ damage
ไหลวะ
น้องคิว
หมดเลย
ถอยก่อนไหมเพื่อนลิปโป้มันฟรีตัวต้นเกมอะเฮ้ยได้สวยเออเฮ้ยคิวเลนโง่คิวเลนโง่
เรนน้องถอยดีกว่าน้อง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอ้ยได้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 เอาหมดเลยเอาหมดเลยเออแตก เอ้ยมันเข้ามามันเข้ามาหมดเลย
ไหลกูด้วย
เอามาเอามัน
เออ
การ
สวยครับพี่
เรียบร้อยโอ้ยเฮียอันติไปไหนวะกู
เวเอ่อ วีล่าน่าจะอยู่ L L ขวาระวังนะเฮ้ยมันก็ดึงไว้พอละเจอกันครับพี่
เฮ้ย น้ำจะตึงเกินไปละ
พี่ข้าผมได้หรอกพี่ผมเป็นเทพเจ้านะ
พี่น้ำแม่งเล่นสกัดดีนะเว้ย
มาหลอดช็อกแล้วนะมาหลอดช็อกแล้วนะ
เออ
อ้าวช็อกแล้วเหรอ
รับวิวก็อันติแล้ว
ช็อกแล้วเหรอข้อมูลสำคัญไอ้เหี้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ตาย
เอาเลยเอาเลย
เรียวมาเพื่อน
ได้ไหม
ยิงไปยิงไปยิงไปยิง
ใจ
เอ้ยเย็ด
ไปฟรีฟรีฟรีเดชากิ้ง skill สอง skill สอง
เพียวเลยพี่เอาเพียวเลยป่ามันมันไม่มาหรอก
กิ้งยิงกิ้งยิง เอ
ป่ามันโง่
อลาก่อนเดชาได้เวลาตายของมึงแล้ว
เรียบร้อย
เออ
วีโร่อยู่นั่นใช่ปะวีโร่อยู่บนเออ ไอ้เฮียวีโร่ตายไอ้สัตว์เพิ่งเห็น
กูเกลียด Ryoma ถึงแม้กูจะเคยเล่นมันก็เคยจะปั้นมันขึ้นเป็นส้มก็เถอะ ไอ้แน็กระวังตะกี้กูเห็นวีล่าลงล่างโอเคกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้น้ำนี่หน่อยไอ้เหี้ยน้ำไม่ได้ยินเสียงกูนี่หว่ากูลืม
ต้องมาเชียร์ทัน
โอเคกูได้
โอเคกูว่าน้ำ
น้ำไม่ได้ยินพวกมึงแล้ว
มีล้างนะมีล้างนะมีล้างนะมีล้าง
ลาก่อนไว้
เจ้านายพี่พี่ขอร้องวิ่งกูรอด ทีมวัน ทีมวันทีมวัน
ไอ้คิวเรนฝั่งตรงข้ามแม่งกากจังวะ
ทีมวัน
กลางเลยดิ
โดนป้อมโดนป้อม
อุ้ยกลางไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ต้องไม่แตกไม่แตกคลิปคลิป
ไอ้เหี้ยกูลืมว่ากูเป็นเมย์กูขอโทษ
ก่อน ครับ
ที่ถ้าเกิดฆ่าก็ได้คือโนหนึ่ง
วิ่งดูมันน้อง
ลาเรา
อืม
มาหลอดอยู่บนนะเราวิ่งกับมาหลอดอยู่บน
เอาป้อมล่างดิป้อมล่างดิ
นี่ขนาดแรงเอฟ เออว่ะ
เราวิวเก่งมาก
เออว่ะ
Ryoma มันตัวต้นเกมกูเลยหยิบมาเล่นไม่ใช่หรอก
เออ
เออเออต้นเกมจริง
ตายตาย one shot one shot ตายตายตายลาวิวตาย
สวยสวยสวยไอ้เหี้ยเก่งว่ะ
อ๋อเก่ง มาหลอดไม่มีช็อกนะมาหลอดไม่มีช็อกนะ
มาหลอกไอ้จ๊อก
มันเราไม่มีช็อค
เชี่ยเฮ้ยฐานตะกี้แม่งอย่างไอ้
เราล้าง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 เจอกันนะ
ตาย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 
เหี้ย
พี่
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
คิวเลนคิวเลนหายคิวเลนไม่กล้าเข้าหรอกอย่างเงี้ย
พี่ถอยเลยครับพี่พี่ถอยเลยครับพี่
เอากดพีไอ้สัส
ขอบูออกแล้วไอ้เหี้ย กูขอบูออกแบบไอ้สัตว์
อุ้ย
แม่งเมื่อกี้กูแหลกแล้วกูเกิดไปกดฟิกเกอร์
ผมผมวิ่งล่างนะผมวิ่งล่างนะพี่พี่เล่นบนกลางเลยผมวิ่งล่างนะ
เสียฟิกฟรีเลยอะ
เลยอ่ะ
ลาคลองหรอกเอ้ยไม่กล้ามาน้ำมังกรหรอกมันสกัดด้านล่างไอ้เชี่ยสกัดตายปะนะไม่ตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ล่างล่างล่างห้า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 
ไอ้สัส
ล่างห้าล่างห้า
ไอ้เหี้ย
ทำไมต้อง
ไอ้แน็กเล่นบนเลยล่างห้าล่างห้า
กลัว
สกัดบอกล่างห้า
บนได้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 สวยครับพี่
เอ อ ผมพุ่มอย่าโผล่พุ่ม
กูไปด้วยอย่าทิ้งกู
มาพุ่มนี่พุ่มนี่อย่าโผล่อย่าโผล่อย่าโผล่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ยาโพยาโพยาโพ
ไอ้เหี้ยผิดทางผิดทางเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาพุ่มนี้พุ่มนี้
ลาวิวตัวเดียวอ่ะ
เราวิ่งตัวเดียวอ่ะ
ถ้าเป็นลาวิวเดินมาเอ้ยคิวเลน
เดินมา
เฮ้ยเอาเอาที่นี่ดิเอาที่นี่ดิ
เฮ้ยเอาไอ้ที่เดียวที่นี่
กูอยู่บนนะ
โป้งโดนโดนโดน
สวย
วิ่งวิ่งวิ่ง run
คิวเลนถอยแล้วนะคิวเลนถอยแล้ว
กลางว่ะกูกูกลาง
โอ
ถอยถอย้ถอยถอยไอ้นายดันป้อมไป
ย เราวิ่งเอ็มวันเอ็มวันเอ็มวัน
มันจบเราไม่ได้อยู่แล้ว
โคตรแรง
ไม่ได้ เอ๋สัตว์
เอ้ยไบร์ทเจ็บแล้วนะไบร์ทระวังเอ้ยไอ้เหี้ยคิวเลนอยู่ล่างเล่นได้เล่นได้แอสซัสซินไม่อยู่ไหนดิมึงเดิน
คิวเลนอยู่ล่างคิวเลนอยู่ล่างคิวเลนอยู่ล่าง
ระวังพวกนะเจ้าพวกไหนดิเดินน้ำไหนดิ
นำมาหน่อยดิ กูดันตอนนี้
ไอ้สัส
มูดำ
นั่นแหละอ่าเคล่างกลางโล่งไอสัตว์สวยดิ ไปไปคลองไปคลองไปคลอง
เป็น วีล่ากับกับคิวเลนอยู่ล่างนะ
ดันบนคนดันบนคนดันบนคนนึงแล้วเดี๋ยวกูตีคลองให้
ไม่
ไม่ใช่แทงไอ้สัตว์
ไม่ใช่แทงไอ้สัตว์
อยู่มามาช่วยกูตีก็ได้
วิ่งสวัสดีบอ กูช่วย
อยู่กับไอ้สกัดอ่ะ
คิว
คุยปิงปิงโอ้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 ปิงปิงโอ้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 โอเคหายละ
อุ้ยปีปี
เออไอเดชาเดินตามมา
เออไอเด็กการเดินตามมา
ปุ๊บ
บอกกูกลัว
โอเคกูตาย
นั่นแหละสิ่งที่กูกลัว
ไม่ได้ละไอ้เหี้ยไหลไหลถอย อีซี่ครับ
พี่ครับ
โอเค
โอ้ฟิกเกอร์ดิเฮีย
ตาย
เฮ้ย ดักไหมปอ
เคลียร์บนไอไอไอแน็กเคลียร์บน
เกอยู่ครับ
ยอด
เอ็น
มาหลอดเช็คลึก
กูโลกละไอ้เหี้ย
ตายไหมไอ้เชี่ยรอดว่ะ
เครียดมาก
โอ้โห
โอ้
บายแนะนำคำบูไว้เลยนะ
ตีวิล่างตี
ไม่นะ
วีล่าอันติแล้ว
กูรอหลัง
ไอ้สิ
เอามาดิเอามาดิเฮียเนี่ย
โอ้โคตรแรงคิวเลนแรงจัดเลย
ตายแล้ว
ไม่ตายว่ะ
มัน flicker มัน flicker
แต่เราไม่แรงกว่า
เออไอ้น้ำด้านล่างอยู่ไม่เป็นไรคิวเลนมันต้องลงแน่นอนอยู่แล้วทีมมันอ่ะทีมต้องไปกันล่างเฮ้ยกลางก็ พุ่มโล่งวีล่าอยู่นี่
วีล่าอยู่
วีล่าตาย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  มากลาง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 เลยกลางเลยกลางเลยตีกลาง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 
ถ้าสอนเนี้ยถ้าไม่โดนถ้าแบบ
ตีกลางหน่อยตีกลางหน่อย
โอ้วันเตรียมเตรียมไม่ไปโดน
โอ้เฮีย
อืมไม่เลย
ตายเลย
มีเสีย damage หลักไปสองตัว
สวยจบ
คิวครับผม
ไม่จบได้ไงวะเหี้ยอ๋อไอ้บอลต้อง
ก็กูบอกแล้วว่าให้นั่นไงให้ให้น้ำเล่นล่างยาวๆ
สกัดเดอะแบกสกัดเดอะแบก
ถ้าบนกับกลางเข้ามันก็ต้องไหลใจในเวลาการป้อม
เกมไม่ต้อง